ผลของการที่ท่านแม่ทัพนะครับท่านบุญสินพาดกลางเนี่ยท่านออกมาพูดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องปราสาทตาเมือนธมเนี่ยนะครับ เนี่ยวิดีโอนี้นะ
เป็นสถานที่ที่บรรพบุรุษได้รักษาไว้ พวกเราซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ เป็นนักรบที่ต้องดูแลความมั่นคงของประเทศชาติ รักษาธิปไตยในบริเวณแห่งนี้ เป็นความรับผิดชอบโดยแท้จริง แล้วก็ความรับผิดชอบต่อประเทศชาติบ้านเมือง ขอให้พวกเราทุกนายได้ตระหนักถึงความรับผิดชอบนี้นะ ด้วยเกียรติยศและศักดิ์ศรีของพวกเรา
ชัดเจน ชัดเจน
ปราสาทตาเมือนธมนี้อยู่กับพี่น้องประชาชนคนไทย
ถูกต้อง ใช่แล้ว
มาตั้งแต่ตั้งประเทศไทย
โอ้โห นี่แหละครับ พ่อแม่พี่น้องครับ
เพราะฉะนั้น
พ่อแม่พี่น้องครับ หลังจากที่คลิปนี้ของท่านแม่ทัพของเรานะครับ ออกอากาศนะครับ นะ หลังจากคลิปนี้ของท่านแม่ทัพออกอากาศไปนะครับ บนโลกโซเชียลครับ เกิดเรื่องไม่คาดฝันครับ เกิดเรื่องไม่คาดฝันครับ ไอ้พวกเขมร โซเชียลเขมรครับ โซเชียลเขมรครับ นะครับ นี่เลยครับ มันออกอากาศเป็นภาษาเขมรนะครับ เนี่ย ไอ้สอนโสเพียกนะครับ ไอ้สอนโสเพียก ไอ้คนนี้นะครับ ไอ้คนนี้นะครับ ไอ้เนี่ยมันเป็นทีมงานอวย ทีมงานอวยของฮุนเซน ทีมงานอวยของฮุนมาเน็ตครับ อวยฮุนเซน อวยฮุนมาเน็ตนะ ไอ้หมอนี่นะ ไอ้หมอนี่ก็โพสต์มาทันทีครับ โพสต์ปลุกระดมคนขแมร์ครับ โพสต์ปลุกระดมคนขแมร์ โพสต์ว่ายังไงครับ นี่นะครับ นี่เป็นภาษาเขมรนะครับ พี่หลวงมาไกลก็แปลให้แล้วนะครับ พี่หลวงจะอ่านให้ฟังนะครับ คำแปลนะ พี่หลวงอ่านคำแปลนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ระหว่างที่พี่หลวงอ่านไป พ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับก็กดให้กำลังใจท่านแม่ทัพนะครับ พวกมันหมายหัวท่านแม่ทัพครับ โอ้โห มันหยาบคายมากนะครับ ที่มันว่าท่านแม่ทัพของเรานะครับ เนี่ยภาษาเขมรนะ พี่หลวงแปลเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ อันบอกว่านายบุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาค 2 ของไทย ทำหน้าที่ผู้บัญชาการสั่งการกองกำลังพลทั้งหมดในแนวหน้า ในการปราบปรามเขมรกัมพูชาของเราในพื้นที่ช่องบกนี่แหละนะครับ หรือที่ตาเมือนธมนะครับ แม่ทัพผู้ทรงพลังท่านนี้คือบุรุษที่ได้รับการแต่งตั้ง และได้รับความไว้วางใจจากบุคคลที่มีอิทธิพลในพระราชวังไทย เห็นไหมครับ มันใส่ร้ายใส่ความนะครับ เขมรปากหมา เขมรเหี้ย เขมรจัญไรครับ โยงไปถึงสถาบันกษัตริย์ของเราครับ โยงไปถึงสถาบันกษัตริย์ของเรานะครับนะ ใช่ไหม รัฐบาลไทยของนางสาวแพทองธารครับ มีอำนาจน้อยกว่าการบังคับบัญชาของแม่ทัพท่านนี้ มันว่าอย่างนั้นนะครับ โดยภาพรวมปัญหาชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ย เป็นพื้นที่สมรภูมิ สมรภูมิอะไรวะ แม่งอ่าน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สมรภูมินะครับ ที่วัดตาเมือนเนี่ย และตาเมือนโต๊ดเนี่ย ยังคงไม่ได้รับการแก้ไข และต้องได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่อง เพราะผู้บัญชาการทหารคนนี้ พร้อมที่จะยึดครองดินแดนของเราได้ทุกเมื่อ ไอ้ควาย ไอ้ควายเขมร ไอ้สันดานเขมร ไอ้ชั่ว ไอ้ชาติ ไอ้ชิงหมาเกิดเขมรครับ ท่านแม่ทัพก็พูดเต็มปากเต็มคำอยู่เนี่ยว่าตาเมือนธมอยู่กับประเทศไทยมาตั้งแต่ตั้งประเทศ มาตั้งแต่ตั้งประเทศไทยครับ นะ กูขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานมาตั้งนานแล้วครับ 90 ปีแล้วครับ ประเทศกูเนี่ยเปลี่ยนจากสยามมาเป็นประเทศไทยเนี่ย อายุอานามก็ประมาณ 90 ปีอะ พร้อมกับตั้งประเทศกูนี่แหละนะ พร้อมกับตั้งประเทศไทย ไทยแลนด์กูนี่แหละ มันว่าบอกว่านะ โปรดทราบว่ากัมพูชามีทหารและผู้บังคับบัญชาที่กล้าหาญและประสบความสำเร็จจำนวนมาก ที่จะเอาชนะท่านแม่ทัพของเราเว้ย อันนี้ผมแปลมานะครับ จาก Google Translator นะครับ ผมแปลมาจาก Google ตามนี้นะครับ จะถูกจะผิดหรือเปล่าผมไม่รู้แหละ รู้แต่มันบอกว่าแม่ทัพผู้ทรงพลังท่านเนี้ยได้รับการแต่งตั้ง ได้รับการแต่งตั้ง ไหนวะ หายไปไหนแล้ววะ เอ้ย รูปหาย รูปหาย รูปหายนะ ไม่ใช่ชิปหายนะ รูปหายนะครับ นะ เนี่ยนะครับ มันไปพาดพิงว่าเหมือนกับจะมาเสี้ยมอ่ะ มาเสี้ยมให้พวกลิ่วล้อคนเสื้อแดงอ่ะ กับเสื้อเหลืองตีกันอ่ะ นะ มันหาว่า นายกแพทองธาร นายกอิ๊งเนี่ยนะครับ มีอำนาจน้อยกว่าท่านบุญสินว่าอย่างนั้นนะ จึงไม่สามารถบัญชาการท่านแม่ทัพได้ ท่านแม่ทัพจึงอหังการจะยึดปราสาทตาเมือนธม ซึ่งเป็นปราสาทของเขมรครับ เนี่ย ผมแปลออกมาได้อย่างเงี้ยครับ โอ้โห จัญไรครับ ตะกี้เห็นบอกไง FC ช่วยกันขุดหน่อยนะครับ ช่วยกันขุดไอ้คนนี้นะครับ ขุดมันขึ้นมาครับ มันเป็นใครครับ มันเป็นใครครับ ถึงบังอาจเหลือเกินเนี่ยนะครับ นะ ผมก็ไม่รู้จักมันหรอกนะครับ ไม่เคยมีความโกรธความแค้นส่วนตัวนะ แต่มึงมาพูดแบบนี้ มึงมาพูดแบบนี้ และไอ้ห่านี่มันทำงานอยู่ด้านการสื่อสารด้วยนะเว้ย มันทำงานอยู่ด้านการสื่อสารด้วย และก็เป็นทีม IO นะครับ เป็นทีมงาน IO ของนี่เลย ของพ่อมันเลยนะครับ มันถ่ายรูปยืนคู่กันกับฮุนเซนเลยเว้ย เนี่ย มันเอาขึ้นหน้าปกเฟซมันเลยนะครับ ยืนถ่ายรูปคู่กันเลยนะครับ กับฮุนเซนนะ ในแต่ละคลิปของมันนี่ โอ้โห นะครับ เนี่ย มันโจมตีท่านบุญสินเราเยอะมากเลยนะครับ เนี่ย มันโจมตีเยอะมากเลยนะ จนผมขี้เกียจจะพูดกับมันแล้วนะเนี่ย โอ้โห แต่ละเรื่อง แต่ละเรื่องเนี่ยนะครับ มันก็มาโจมตีพวกเรา โอ้ สารพัดนะครับ ไอ้หมอนี่มันหมายหัว มันหมายหัว มันบังอาจพาดพิงถึงสถาบันเรานะครับ มันบังอาจพาดพิงถึงสถาบันมหากษัตริย์ของเรานะครับ เนี่ย มันบอกว่าได้รับการแต่งตั้งและไว้วางใจจากบุคคลมีอิทธิพลในพระราชวังไทย มันพูดอย่างนี้นะ ผมแปลมาจาก Google Translator นะครับ เนี่ย ขุดมาเลยนะ ไอ้หมอนี่ทำงานด้านไอทีนะครับ บริษัทสื่อสารนะครับ ก็คงจะเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของทีมงานฮุนเซนนะครับ ดูภาพที่มันโพสต์ต่างๆ นะครับ เป็นกิจกรรมของไอ้พวกรัฐบาลฮุนเซนนะครับนะ เห็นไหม เขมรแม่งยังไม่มีปัญญาพัฒนาคุณภาพชีวิตเลย แล้วห้าวจะมาสู้กับประเทศไทยนะครับ ไอ้ตัวฮุนแม่งก็จะทำลายกองทัพไทย ไอ้ตัวฮุนเซนน่ะ มันโพสต์ออกมาน่ะ มันบอกว่ามันพร้อมจะทำลายกองทัพไทยให้สิ้นซากอะ มึงคิดว่ากองทัพไทยกูอ่อนขนาดนั้นเหรอไอ้สัตว์ พวกมึงอะ เขมรสามฝ่ายมึงยังรบกันไม่จบเลย แล้วน้ำหน้าอย่างพวกมึงจะมารบกับกองทัพประเทศไทยเหรอไอ้สัตว์ พูดแบบไม่มีความคิดอะ ตั้งแต่เบอร์ 1 ถึงเบอร์สุดท้ายอะ เขมรสามฝ่ายมึงรบกันมาเป็น 10 ปีอะ มึงยังสู้กันไม่จบเลย แล้วกับกองทัพไทยลำดับที่ 25 ของโลกเนี่ย มึงจะมีปัญญามารบเหรอ มึงจะมีปัญญามาสู้กับไทยเหรอ ชะหน่อยเนี่ยเพิ่งได้อาวุธมาจากประเทศจีนเว้ย ได้รถถังใหม่ ได้ปืนใหญ่ใหม่ ได้จรวด BM มือสองจากเวียดนามมาใหม่ครับ ห้าวครับ ห้าว คิดว่าตัวเองเก่งแล้วครับ คิดว่าตัวเองเก่งกล้าสามารถแล้ว ไม่ใช่ อย่าเข้าใจผิดเขมร มึงใช้เป็นหรือยัง ลูกปืนมึงมีเยอะไหมอะ กูมีโรงงานผลิตอาวุธปืนนะ กูมีโรงงานผลิตปืนใหญ่นะ กูมีโรงงานผลิตกระสุนปืนด้วย ขนาดกระสุนปืนใหญ่กูก็ผลิตเองได้ แล้วภาษาอะไรกับกระสุนปืนเล็กๆ อะ นะ กระสุนปืนเล็กๆ นี่เหลือเฟือครับ นะ เยอะมาก เอาประเภทว่ากูยิงเขมรตายหมดทุกคน ลูกปืนกูก็เหลือ จริงไหมพี่น้องครับ กูเอาลูกปืนในประเทศไทยที่มีอยู่อะ ยิงเขมรตายหมด 17 ล้านคนน่ะ ลูกปืนกูยังเหลือเลย อย่าห้าวครับ เขมรอย่าห้าวครับ คิดดีๆ ก่อนจะมาห้าวจากประเทศไทยเนี่ย สถานการณ์ในเขมรตอนนี้ครับ หลอนครับ เขมรหลอนครับ สถานการณ์ในประเทศเขมรตอนนี้หลอนจัดครับ หลอนถึงขนาดเรียกระดมกำลังครับ เรียกกำลังกองหนุนครับ ใช่ไหม กำลังรบประจำการมีอยู่แล้ว แล้วมันก็คิดว่าถ้ารบกับไทยไม่พอครับ มันก็เลยหากองหนุนเข้ามาครับ เอากองหนุนมาจากไหนครับ มาดูวิดีโอนี้ครับ มาดูวิดีโอนี้นะ ปลุกระดมความคลั่งชาติ ปลุกปั่นปลุกกระแสขึ้นมา ปลุกไปปลุกมาครับ แม่งเกณฑ์กำลังสำรองเข้าแนวหน้าครับ เอารถทหารมารอครับ เกณฑ์ชาวบ้านครับ ตามอำเภอต่างๆ ครับ ไอ้หน่วยกองหนุนทั้งหมดครับ เดินขึ้นรถครับ เอามาเฝ้ารากมะม่วงครับ เอามาทำปุ๋ยในไทยแลนด์ครับ เดือดร้อนกันนะครับ ขมงเขมรครับ นะ ทิ้งบ้านทิ้งช่องมาแล้วครับ ทิ้งครอบครัวมาแล้วครับ ไปเข้าค่ายฝึกครับ สาธุ เอาพวกนี้มาเป็นปุ๋ยครับ มาเป็นปุ๋ยนะ เทือกเขาพนมดงรักครับ เห็นไหม ต้นไม้จะได้เจริญงอกงามครับ เอาเป็นผีเฝ้าป่าไป มาเร็วๆ มาเร็วๆ รีบๆ ฝึกนะ รีบๆ ฝึกนะเว้ยน้องเหม็น เห็นไหม มากันเยอะ มาเกณฑ์ครับ มาเกณฑ์ครับ <laughs> นะ กำลังรบไม่พอครับ ใช่ไหม กำลังไม่พอครับ ก็เลยต้องมาหา มาเกณฑ์เอาชาวบ้านครับ ไม่ต่างอะไรจากพม่าหรอกมึงอะ มึงไม่ต่างอะไรจากพม่านะครับนะ เนี่ยสภาพ มาดูสภาพครับ สถานการณ์ล่าสุดครับ ขุดเอง ถ่ายเอง โพสต์เอง นักเลงพอเขมรครับ ตกลงมึงขุดร่องคูเลต หรือมึงขุดคลองไส้ไก่ครับ <laughs> มึงขุดคลองไส้ไก่ใช่ไหมเนี่ย นะ มึงขุดคลองไส้ไก่ใช่ไหมเนี่ย แม่งฝนตกครับ ฝนตกปั๊บ น้ำไหลครับ แม่งอยู่ไม่ได้ <laughs> แล้วพี่เล็กครับ แม่งอยู่ในนี้ไม่ได้ก็เป็นคลองไปแล้วครับ เป็นคลอง เป็นคลองน้ำไหลไปแล้วครับ <laughs> กูว่ามึงไม่ได้มารบตายหรอก ถ้าเกิดยิงกับทหารไทยนะ กูว่าพวกมึงอะหกล้มตายครับ จมน้ำตายครับ <laughs> จมน้ำตาย ขุดคลอง ขุดคลองดักตัวเองครับ ไอ้พวกนี้นะ เนี่ย อยู่ไม่ได้ครับ ลงไปก็รองเท้าเปียก ชุดเปียกหมด มอมแมม อาวุธปืนครับ เปื้อนหมดนะครับ ระเบิดด้านหมด นู่น น้ำครึ่งหน้าแข้งแล้วครับ <laughs> โอ้ย ชีวิตเหม็นนะ ชีวิตเหม็นแม่งก็แบบเหม็นเนี่ยเนาะ เอาทนไปนะมึงอะ